สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel meilin กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะ ก่อนที่เราจะไปดูกันเลยนะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กันข้างล่างนี้เลยนะคะ วันนี้นะคะเหมยก็จะมาต่อกันที่ EP 4 ละกันของ Mod มันต้องมีนะทุกคน ซึ่งก็จะเป็นการแนะนำ Mod ที่ทุกคนอาจจะชอบนะคะ แล้วก็อยากได้กันนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู mod ตัวแรกกันเลยนะคะ Mod ตัวแรกนะคะก็คือ Mod replacement นะคะ ถามว่าเป็น mod อะไรนะคะ ก็คือ mod ที่ใส่ก้อนเมฆนะคะ เข้าไปแทนก้อนเมฆอันเก่าของเราเลยนะ ซึ่งเขาก็จะบอกว่า mod ตัวนี้นะคะทำให้ก้อนเมฆอันเดิมของเราเป็นแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวเหมยจะขึ้นเปรียบเทียบให้ดูนะคะ ด้านขวานะคะ ก้อนเมฆของเกมซิมเองนะ เป็นของ EA นะคะ ส่วนด้านซ้ายนะคะก็จะเป็น replacement นะคะของคุณมิโกะนั่นเองนะ ซึ่งเขาบอกว่าจะเป็นแบบนี้เลย จะสวยมากๆเลยนะคะ ซึ่งพอใส่ไปแล้วก็คือเพิ่มอรรถรสในการเล่นได้อีกเยอะเลยค่ะ เพราะก้อนเมฆสวยนะทุกคน เหมยชอบแบบอะไรที่แบบบรรยากาศมันสวยนะคะ ก็แนะนำให้โหลด mod ตัวนี้เลยนะคะ Mod ตัวที่2นะคะก็คือ Dental Care Mod นะคะ ถามว่าเป็น mod อะไรนะคะ เป็น mod ที่ทำให้เราดูแลสุขภาพฟัน สุขภาพช่องปากของซิมเรานะคะ เพิ่มความยุ่งยากความสมจริงเข้าไปอีกนะคะ ซึ่งแน่นอนนะคะว่าก็จะมีอุปกรณ์ที่ช่วยรักษารากฟันช่องปากได้ พวกยาบ้วนปาก ยาสีฟัน ยาพ่นปากนะคะ ลูกอมอะไรประมาณนี้ก็จะมีขึ้นมานะ ซึ่งพอเราเลื่อนลงมาแล้วนะคะ เขาก็จะอธิบายไว้นะคะว่าจะมีอะไรบ้างนะ นี่เขาก็จะบอกว่าจะมีการแจ้งเตือนต่างๆนะ รวมทั้งจะมีอุปกรณ์รักษาช่องฟันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยาสีฟันเอยอะไรเอยนะคะ ยาบ้วนปาก และแน่นอนนะคะว่าจะมีการนัดหมอฟันด้วยนะ ไง ดูมีความสมจริงมากขึ้นไหมคะ เหมือนว่ามีมากขึ้นเลยนะ นี่นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถมาหาโหลดกันได้เนาะ แล้วก็สามารถโหลดได้ตรงนี้เลยนะคะ แน่นอนว่าการที่เราใช้ mod อะไรพวกนี้นะคะ เพื่อนๆจะต้องอัปเดตทุกครั้งนะคะ ที่มีการอัปเดตใหม่ๆขึ้นมาของตัวเกม EA เองนะ Mod ตัวต่อมานะคะ เพื่อนๆเบื่อกันไหมคะกับการเวลาเราแบบว่าแต่งนิยายขายเอยอะไรเอยนะ คือใช้เวลาแบบเป็นชาติอะกว่าจะจบนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ mod ตัวนี้สามารถทำให้เราเขียนเสร็จได้อย่างรวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ มีทั้งความเร็วแบบคูณ 4 หรือความเร็วคูณ 2 หรือว่าจะเสร็จเลยก็ได้นะคะ ซึ่ง mod ตัวนี้ก็จะเพิ่มความรวดเร็วในการ writing ต่างๆของเรา การเขียนต่างๆของเรานะคะ สามารถประหยัดเวลาชีวิตของเราได้ขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ แน่นอนพอเลื่อนลงมาเขาก็จะบอกไว้นะคะว่า mod ตัวนี้นะคะทำให้เราสามารถเขียนหนังสือได้เร็วขึ้นนะคะ เขาบอกว่าให้เราเลือกนะคะ แค่1 mod เท่านั้นนะคะทุกคน มันจะมีให้เราเลือกแค่คูณ2คูณ4หรือว่าจะให้เขียนเสร็จเลยนะคะ แน่นอนว่านี่พอมากดตรงไฟล์แล้วเนี่ยเขาก็จะแยกมาให้นะคะว่ามี faster instant นะคะ หรือเสร็จเลยแบบสั่งปุ๊บเสร็จเลยนะคะ แล้วก็ faster คูณ4 faster คูณ2นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนละเวอร์ชันนะคะ ซึ่งแน่นอนสิ่งที่เราต้องโหลดนะคะ ก็คือเวอร์ชัน1.77 นั่นเอง ซึ่งเพื่อนๆเลือกแค่อย่างละอันนะคะ ไม่ใช่อย่างละอันสิ เพื่อนๆเลือกแค่ 1 อันนะคะ ว่าจะเอาแค่คูณ2คูณ4หรือว่าจะเสร็จเลย เอาแค่นั้น เลือกแค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ มาที่ mod ตัวต่อมานะคะ ก็คือของคุณไคร่าซิมส์ mod นะคะ แน่นอนนะคะก็จะเป็น mod เกี่ยวกับเพิ่ม trait ของเรานะคะ ถามว่าเพิ่ม trait คืออะไรนะคะ trait ก็คือลักษณะนิสัยนะคะของซิมที่จะถูกเพิ่มเข้ามานะเขาก็อธิบายไว้แล้วนะว่าแต่ละ trait ของเขาเนี่ยจะเพิ่มในอันไหนบ้างนะคะ เพื่อนๆก็สามารถกดโหลดถ้าต้องการนี้กดโหลดได้เลยนะ อันนี้ก็จะเป็น trait ที่อยู่ในไลฟ์สไตล์นะคะ ก็จะเป็น all rounder animal lover born salesperson brave charming democrat diva early bird faithful farmer free spirit girly girl ซึ่งเอาจริงๆก็มีเยอะมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆสามารถหาดูกันได้นะคะว่าต้องการอันไหนนะคะ เราก็เลือกโหลดได้เลยว่าจะเอาไหนเข้าไปนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้เลย มันจะเพิ่มความสมจริงของตัวซิมของเรามากขึ้นนะคะ ว่าลักษณะนิสัยของเราจะแบบมีมากขึ้นเลยนะ อันนี้ก็จะเป็น mod ที่เหมยแนะนำเลยนะคะ อีกตัวหนึ่งนะ โอเคค่ะ มากันที่ mod ตัวต่อมานะคะ ก็คือ No Map Lot Outlines ถามว่าคืออะไรนะคะ แน่นอนว่าทุกคนจะรู้ว่าการที่เราเข้าไปหน้า world ต่างๆของเราอ่ะ มันจะมี outline อยู่นะคะ เป็นเส้นขอบบอกความใหญ่ของล็อตนั้นๆนะ ซึ่งแน่นอนว่าเขาก็จะมีมาให้เราเลือกนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถดูได้เลย อันแรกนะคะเป็นของ EA ก็คือ Original ตามเดิม อันที่2ก็คือเราใส่ mod แบบเส้นบางลงนะคะ อันที่3คือการลบเส้นนั้นออกไปเลยนะ ซึ่งแน่นอนว่าเพื่อนๆ ถ้าต้องการอันไหนก็สามารถเลือกโหลดได้เลย เขาก็จะบอกไว้นะคะ เพื่อนๆต้องโหลดแค่เวอร์ชั่นเดียวนะคะ ไม่เวอร์ชั่นที่ลบออกไปเลย ก็เลือกอันที่บางลงนะคะ เลือกแค่อันเดียวอันใดอันหนึ่งเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ map ดูมิติขึ้น ดูสวยขึ้น นิดหน่อย ถ้าสมมติเพื่อนๆไม่เห็นความต่างอะไรมากก็ข้าม mod นี้ไปก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมยก็ชอบ mod นี้เนาะ เพราะว่ามันไม่มี outline ไม่มีเส้นนะคะ ทำให้มันดูสวยขึ้นมากๆเลยค่ะ มากันที่ mod ตัวต่อมานะคะ เพื่อนๆรู้กันใช่ไหมคะ เวลาเราสร้างซิมเนี่ย ซิมของเราคือก็ขยับกระดุกกระดิกมองซ้ายมองขวาเราจะแต่งหน้าก็ขยับอยู่นั่นแหละ ก็คือจะเป็นอะไรที่แบบว่าน่ากริ้วอดสูนะคะ ก็เพราะฉะนั้นนะคะ การที่เรามี mod ตัวนี้นะ ก็จะทำให้ mod ของเรา stand still นะคะ ก็คือยืนนิ่งๆ ยืนให้เราแต่งแบบที่เราไม่ต้องหงุดหงิดว่า เอ๊ะ เดี๋ยวก็มองซ้าย เอ๊ะ เดี๋ยวก็มองขวา จะมองอะไรกันนักกันหนานะคะ อยู่กันแค่คนเดียว ก็นี่นะคะ เป็น mod ที่ทำให้เราสามารถแต่งซิมโดยที่ซิมเรานะคะ ไม่ขยับเขยื้อนไปทางไหนเลยนะคะ ก็สามารถเลือกโหลดได้เลยนะ ซึ่งแน่นอนนะคะ เขาก็จะมีมาให้ 3 รูปแบบให้เพื่อนๆเลือกกันนะคะ ว่าจะเลือกอันไหนนะ เพื่อนๆต้องการแบบไหนนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเลือกได้เลยนะ ว่าจะโหลดอันไหน โหลดแค่อันเดียวนะคะ แต่สำหรับเหมยค่ะ เวลาเหมยโหลดเหมยก็จะเลือกอันที่คนโหลดเยอะมากที่สุดนะคะ เพราะบางทีแบบเหมยก็ไม่รู้ความแตกต่างเท่าไหร่นะ แต่ว่าเหมยก็จะเลือกอันที่คนโหลดเยอะเนาะ ซึ่งเป็นอันแรกนะคะ mod ตัวต่อมานะคะก็คือ mod เพิ่มความสว่างของดวงไฟเปลี่ยนสีได้นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า mod ตัวนี้นะคะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนสีนะคะ แล้วก็ความสว่างของตัวไฟได้นะคะใน Build Mode เพียงแค่ไปที่ Build Mode นะคะ ซึ่งวิธีใช้นะคะเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปที่ Build Mode นะคะ แล้วก็กด F นะคะ แล้วก็เลือกไฟได้เลยนะที่เราต้องการนะคะ แล้วเราก็สามารถเปลี่ยนสีแล้วก็เลือกความสว่างได้ตามที่เราต้องการได้เลยนะคะ แน่นอนนะคะว่า mod ตัวนี้นะคะจะไม่สามารถลงได้ถ้าสมมติเพื่อนๆมีของ Twisted Messy Better Build By แล้วก็ Expandable Build By Catalog นะคะ มันจะทำให้ mod ตัว mod มีปัญหานะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆโหลด mod 2ตัวนี้ไปแล้ว อย่าโหลด mod ตัวนี้นะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าไม่ได้โหลดนะ ก็สามารถโหลด mod ตัวนี้ได้เนาะ มากันที่ mod ตัวต่อมานะคะ ก็คือ Faster Gardening Mod นะคะ ก็คือการที่ทำให้เราสามารถทำสวนเอยอะไรเอยนะ เร็วขึ้นนะคะ แน่นอนนะคะว่าการที่เรามี mod ตัวนี้นะคะ จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นมากๆเลยนะ mod ตัวนี้ก็จะเป็น mod อีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เหมยแนะนำเนาะ เพราะบางทีเราทำสวนนานอย่างเงี้ย ก็จะกินเวลาเราไปครึ่งชีวิตเลยนะคะ กว่าที่เราจะทำอะไรเสร็จอะไรอย่างเงี้ย ก็หมดวันแล้ว ไม่ได้ไปเดินที่ไหนอะไรเลยนะ แนะนำเลยนะคะ mod ตัวนี้ mod ตัวต่อมานะคะ ยังไม่พ้นเรื่องทำสวนทำไร่นะคะ mod ตัวนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการเก็บเกี่ยวได้ในทุกฤดูนะ ก็คือ Gardening for all seasons นะคะ เขาก็จะยกตัวอย่างให้เราดูแล้วนะ ว่าเราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้ทุกซีซั่น เพราะตามปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราจะเก็บเกี่ยวพืชผลเนี่ย เราต้องรอฤดูนั้นๆ ว่าอย่างเช่นแก้วมังกรเนี่ยจะต้องรอฤดูฝนอะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามี mod ตัวนี้นะคะ เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวพืชผลได้ทุกฤดูเลยนะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องรอหน้าหนาวหน้าร้อน ฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วง ไม่จำเป็นเลยนะคะ mod นี้จะทำให้เราสามารถเก็บเกี่ยวได้สบายๆในทุกฤดูเลยนะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ โหลดกันได้ไหม แล้วก็ใช้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ ถ้ายังไงถ้าชอบหรือไม่ชอบยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกเหมยได้นะ ติชมกันได้นะคะ หรือว่าอยากให้เหมยแนะนำ mod ประมาณไหนนะคะ หรือยังไงนะ ก็สามารถบอกได้นะว่าอยากให้ไปหา mod แบบไหนมาแนะนำนะคะ ส่วนเรื่อง mod ทรงผม mod เสื้อผ้า mod ตาอะไรแบบเนี้ย เหมยเอาทำออกมาแน่นอนนะคะ แต่ว่าเหมยจะทำออกมาเป็นซีรีส์แยกนะคะ ยังไงก็รอติดตามกันได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ดูกันจนจบนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ วันนี้เหมยไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย